มาเดี๋ยวมาขุดดินให้ดูครับฝั่งนี้ว่ามันแน่นขนาดไหนดูแน่นมากพี่น้อง แล้วมาดูฝั่งที่ราดด้วยพริกธรณีนะครับ มา ฟึบโห นี่ยังไม่ได้ออกแรงเลยครับอือสุดยอดครับแบบนี้อ่ะไม่เป็นไรเท่านี้ยังไม่พอไปกันต่อครับอ่ะนี่แช่ดินก้อนนี้ด้วยน้ำเปล่ามาดูกันครับ มา อืม โอ้โห โหเห็นไหมครับแขนสั่นขนาดนี้ยังบิดไม่ออกนะ นี่ โอ้โห โหดูครับกว่าจะออก แล้วมาดูฝั่งของสารปรับสภาพดินพริกธรณีครับมา มาดูกันโอ้ โหนี่เห็นไหมครับนิดเดียวคือยุ่ยเลยนะครับหลุดเลยแบบนี้นะครับพริกธรณีนี่แหละตัวช่วยแก้ปัญหาดินแน่นดินแข็งช่วยปรับ pH ที่สูงหรือต่ำเกินไปให้เป็นกลางที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า และยังผสมสาหร่ายครับช่วยเร่งรากทำให้รากแตกดีตอนนี้มีโปรโมชั่น หนึ่ง ลิตรใช้ได้ สิบแปดถึงยี่สิบ ไร่ปกติ หกร้อยห้าสิบ บาทวันนี้เอาไปเลยครับเหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นจัดส่งฟรีทุกออเดอร์ สำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับที่ซื้อตัวพริกธรณีสารฟื้นฟูและปรับสภาพดินผสมสารเหนี่ยวนำชนิดน้ำขวดนี้ไปแล้วใช้ไม่ได้ผลผมยินดีคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพริกดินดีสารปรับสภาพดินสูตรเข้มข้นมาดูกันครับว่าเข้มข้นยังไง ดูนะครับความเข้มข้นใช้เพียง ห้าสิบ ซีซีนะครับนี่เกือบเต็มฝานี้นะครับปรับสภาพดินได้ถึงหนึ่งไร่หลักๆตัวนี้ช่วยในการทำให้ดินร่วนซุยปรับค่า pH ให้เหมาะสมให้เป็นกลางทำให้รากพืชดูดซึมธาตุอาหารได้ดีขึ้นที่สำคัญช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารที่ดินตึงไว้พืชกินปุ๋ยได้เต็มที่พริกธรณีสารปรับสภาพดินสูตรเข้มข้นเหมาะกับอะไรล่ะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวสวนทุเรียนที่กำลัง อยู่ในช่วงฟื้นฟูสภาพต้นหรือช่วงขยายผลหรือช่วงให้ผลผลิตรวมทั้งพืชผักพริกคะน้ามะเขือนาข้าวไร่อ้อยไร่มันต้องใช้พริกธรณีปรับสภาพดินให้เหมาะสมกับการปลูกพืชวันนี้นะครับฟังผมอาจจะไม่ชัดเจนมาดูรีวิวของลูกค้าที่ซื้อพริกธรณีไปใช้กันเลยครับผมขึ้นภาพให้ดูฮะหลังใช้เป็นไงครับใบทั้งเข้มทั้งหนาทั้งใหญ่นี่ก่อนใช้หลังใช้ต่างกันชัดเจนนะครับอันนี้คือภาพที่ลูกค้าส่งมาให้ดูนะครับหลังจากใช้ตัวพริกธรณีแตกยอดแตกไม่หยุดนะครับหลังใช้พริกธรณีนะครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับนอกจากรากพืชเนี่ยจะกินปุ๋ยได้ดีแล้วยังมีส่วนผสมของสาหร่ายที่ช่วยในการแตกรากเห็นไหมครับว่ามันต่างกันอย่างชัดเจนอันนี้ของลูกค้าที่อยู่จังหวัดอุทัยปลูกมันสำปะหลังหัวเบลเลอร์นะครับและนี่ไฮไลท์เลยครับข้าวโพดสุดฝักใบยังเขียวอยู่เลยนะครับเนี่ยที่เป็นแบบนี้ครับเพราะอาหารเหลือเฟืออันนี้ถ้าใช้ตัวพริกธรณีปรับสภาพดินผมบอกเลยนะครับว่าปุ๋ยใส่ไปเท่าไหร่พืชได้กินเท่านั้นและวันนี้นะครับพริกธรณีขนาดหนึ่งลิตรปกติราคาหกร้อยห้าสิบบาทวันนี้เราลดไปเลยครับเหลือเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทยังไม่พอแถมฟรีอีกหนึ่งขวดลดแล้วลดอีกครับโปรสุดฮิตเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเอาไปเลยครับเจ็ดขวดเก้ ก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมฟรีอะมิโนไอออน สอง กรัม สอง ซอง อะมิโนไอออนเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพชนิดผง เร่งการเจริญเติบโต เร่งราก เร่งเขียว เร่งโต หนึ่งซอง สอง กรัมผสมน้ำได้ สองร้อย ลิตร ฉีดพ่นบริเวณใบเลยครับ โปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยนะครับ ไม่รีบซื้ออาจจะไม่ทันนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจกดทักแชทที่เพจนี้หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจให้เราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดโปรโมชั่น และข้อมูลดีๆที่หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ